AST SpaceMobile การวิเคราะห์เชิงลึกสถาปัตยกรรมบรอดแบนด์ผ่านดาวเทียมสู่โทรศัพท์มือถือทั่วโลก ข้อมูลเชิงลึกของบริษัท AST SpaceMobile หรือ ASTS ซึ่งเป็นบริษัทที่บุกเบิกเทคโนโลยีการสื่อสาร แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงสูงทั้งในด้านการดำเนินงานและการเงิน แม้บริษัทจะประสบความสำเร็จในการพิสูจน์เทคโนโลยีหลัก คือการให้บริการบรอดแบนด์จากดาวเทียม ไปยังสมาร์ทโฟนมาตรฐานที่ไม่มีการดัดแปลงได้โดยตรง แต่อนาคตของบริษัทขึ้นอยู่กับความสามารถในการดำเนินงานตามแผนการผลิตและปล่อยดาวเทียมที่ท้าทายที่สุดแผนหนึ่งในอุตสาหกรรมอวกาศยุคใหม่ จุดยืนเชิงกลยุทธ์ของ ASTS อยู่ที่โมเดลธุรกิจแบบ Super Wholesale ซึ่งอาศัยความร่วมมือในรูปแบบการแบ่งปันรายได้ กับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือ เอ็ม เอ็น โอ เอส ข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์นี้ทำให้บริษัทสามารถเข้าถึงตลาดที่มีผู้ใช้งานกว่า สองจุดแปด พันล้านคน โดยไม่ต้องแบกรับต้นทุนในการหาลูกค้าโดยตรง อย่างไรก็ตาม โมเดลนี้ก็สร้างการพึ่งพิงพันธมิตรเป็นอย่างมากเช่นกัน โอกาสสำคัญของบริษัทอยู่ที่การแก้ไขปัญหาช่องว่างการเชื่อมต่อทั่วโลก ซึ่งเป็นตลาดที่มีมูลค่ารวมที่สามารถเข้าถึงได้ หรือ Total Addressable Market หรือ ที เอ เอ็ม ถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยการให้บริการครอบคลุมพื้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นผิวโลกที่ยังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ อย่างไรก็ตาม บริษัทต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่สำคัญ สาม ด้าน ได้แก่ ความเสี่ยงด้านการเงิน ความต้องการเงินทุนมหาศาล การขาดทุนอย่างต่อเนื่อง และการลดลงของสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิม ความเสี่ยงด้านการดำเนินงาน คือการขยายกำลังการผลิตดาวเทียมให้ได้ถึง หก ดวงต่อเดือน และการดำเนินการปล่อยดาวเทียมอย่างรวดเร็วตามกำหนด และความเสี่ยงด้านการแข่งขัน การเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่มีการบูรณาการในแนวดิ่ง และมีเงินทุนหนาแน่นอย่าง Starlink ของ SpaceX เอ เอส ที เอส เป็นการลงทุนที่มีผลลัพธ์แบบสองขั้ว หากประสบความสำเร็จจะเป็นการปฏิวัติการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือทั่วโลกและสร้างผลตอบแทนมหาศาล แต่หากล้มเหลว ซึ่งน่าจะเกิดจากการไม่สามารถระดมทุนได้เพียงพอ เพื่อสร้างเครือข่ายดาวเทียมให้เสร็จสมบูรณ์ตามที่ตั้งเป้าไว้ ก็จะหมายถึงการสูญเสียทั้งหมด ปัจจุบันบริษัทกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการเปลี่ยนผ่านจากการสาธิตเทคโนโลยีไปสู่การดำเนินงานเชิงพาณิชย์
ภารกิจกำจัดจุดอับสัญญาณทั่วโลก ปัญหาการเชื่อมต่อระดับโลก ความล้มเหลวของตลาดที่ เอ เอส ที เอส ตั้งเป้าจะเข้ามาแก้ไข จากข้อมูลพบว่ามีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือกว่า ห้าพัน ล้านคน ที่ต้องเผชิญกับช่องว่างของการเชื่อมต่อ และยังมีประชากรอีกหลายพันล้านคน ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงการเชื่อมต่อได้เลย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นพื้นฐานในการหาทางออก ที่สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดทางเศรษฐกิจและภูมิศาสตร์ของเสาสัญญาณภาคพื้นดินได้ ทางออกแห่งอนาคตของ เอ เอส ที เอส ภารกิจของ เอ เอส ที เอส คือการสร้างเครือข่ายบรอดแบนด์ผ่านดาวเทียมบนอวกาศ เครือข่ายแรกและเครือข่ายเดียวที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อโดยตรงกับอุปกรณ์มือถือมาตรฐานที่ไม่มีการดัดแปลงใดๆ จุดเด่นหลักที่สร้างความแตกต่างทั้งทางเทคโนโลยี และการตลาดคือ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ และไม่ต้องเปลี่ยนแปลงซอฟต์แวร์ใดๆ เป้าหมายคือการปฏิวัติการเชื่อมต่อทำให้เกิดประโยชน์ตั้งแต่การให้บริการฉุกเฉินในพื้นที่ภัยพิบัติไปจนถึงการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ และการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล แม้ว่าคำว่าการเชื่อมต่อที่ครอบคลุมทุกที่ หรือ ubiquitous connectivity จะถูกใช้โดยบริษัทโทรคมนาคมมาโดยตลอด แต่ความหมายของมันก็ถูกจำกัดด้วยขอบเขตของโครงสร้างพื้นฐานภาคพื้นดินเสมอมา เอ เอส ที เอส กำลังท้าทายกระบวนทัศน์นี้อย่างสิ้นเชิง โดยทั่วไปแล้ว เอ็ม เอ็น โอ จะสร้างเครือข่ายในพื้นที่ที่ให้ผลกำไร ซึ่งทำให้เกิดจุดอับสัญญาณในพื้นที่ชนบท พื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่มีความท้าทายทางภูมิศาสตร์ ในขณะที่โซลูชันดาวเทียมที่มีอยู่เดิม อย่างเช่น Iridium หรือบริการหลักของ Starlink จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ โทรศัพท์ดาวเทียมหรือจานรับสัญญาณ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับผู้บริโภคทั่วไป โมเดลของ เอ เอส ที เอส เสนอการใช้งานผ่านอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วในกระเป๋าของทุกคน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการเชื่อมต่อสถานที่ด้วยจานรับสัญญาณ ไปสู่การเชื่อมต่อผู้คนโดยตรงในโทรศัพท์ ดังนั้น เอ เอส ที เอส ไม่ได้เพียงแต่เติมเต็มช่องว่างของสัญญาณเท่านั้น แต่กำลังพยายามทำให้หมายเลขโทรศัพท์และอุปกรณ์ของผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ทั่วโลกอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก
หากประสบความสำเร็จ สิ่งนี้อาจบังคับให้ เอ็ม เอ็น โอ เอส ทั้งหมดต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ โดยการบูรณาการบริการดาวเทียมจะไม่ใช่แค่บริการเสริมเฉพาะกลุ่มอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นองค์ประกอบมาตรฐานของแผนบริการที่มีการแข่งขันสูง
เส้นทางองค์กรและรากฐานเชิงกลยุทธ์ จากการก่อตั้งสู่การเข้าตลาดหลักทรัพย์ เส้นเวลาของเหตุการณ์สำคัญ ส่วนนี้จะบรรยายถึงวิวัฒนาการของบริษัท โดยเน้นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่หล่อหลอมสถานะปัจจุบันของบริษัท โดยจะเรียงตามลำดับเวลาและผนวกรวมเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อตั้งโดยเอเบล อัลเวลัน ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอวกาศที่เคยประสบความสำเร็จในการขายกิจการ อี เอ็ม ซี ด้วยมูลค่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่เขาเป็นอย่างมาก ปี สองพันสิบเก้า ปล่อยดาวเทียมทดสอบ Blue Walker วัน ซึ่งเป็นการพิสูจน์แนวคิดหลักในช่วงแรก ปี สองพันยี่สิบ ระดมทุนซีรีส์ B ครั้งสำคัญ นำโดยพันธมิตรเชิงกลยุทธ์อย่าง Vodafone และ Rakuten ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นจากอุตสาหกรรมตั้งแต่ช่วงแรก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัดสินใจเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ผ่านการควบรวมกิจการกับบริษัท SPAC ซึ่งช่วยระดมทุนได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลไกการระดมทุนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาที่ต้องใช้เงินทุนสูงและการขยายขนาดการผลิต ปี สองพันยี่สิบสอง ประสบความสำเร็จในการปล่อยดาวเทียมต้นแบบ Blue Walker สาม ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงทางเทคนิคได้อย่างมหาศาล ปี สองพันยี่สิบสาม สาธิตความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ด้วย บี ดับเบิลยู สาม การโทรด้วยเสียงและการโทรผ่าน ห้าจี ครั้งแรกจากอวกาศไปยังสมาร์ทโฟนที่ไม่มีการดัดแปลง ซึ่งพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีนี้สามารถทำงานได้ในสภาวะจริง และทำความเร็วในการรับส่งข้อมูลได้สูงถึง ยี่สิบเอ็ด เมกะบิต per second ปี สองพันยี่สิบสี่ ปล่อยดาวเทียมเชิงพาณิชย์ สี่ ดวงแรกภารกิจ Bluebird หนึ่งถึงห้า ซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านจากดาวเทียมต้นแบบไปสู่การใช้งานจริง ในปีเดียวกันนี้ยังได้รับอีกการลงทุนเชิงกลยุทธ์เพิ่มเติมจาก เอ ที แอนด์ ที Google และ Vodafone ซึ่งช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรม ผู้นำและธรรมาภิบาล สถาปนิกผู้อยู่เบื้องหลังวิสัยทัศน์ ทีมผู้บริหาร รายงานฉบับนี้จะวิเคราะห์ทีมผู้บริหารที่นำโดยผู้ก่อตั้ง Abel Avellan ผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ ทีมงานเป็นการผสมผสานระหว่างผู้มีความสามารถด้านวิศวกรรมอวกาศ ดรฮุยเวนยาโว ซี ที โอ
รอยโซเฟอร์ เอส วี พี ฝ่าย Engineering จาก Intel กับผู้บริหารด้านการเงิน และกลยุทธ์จาก Wall Street และอุตสาหกรรมโทรคมนาคมจาก Barclays แอนดรูว์ จอห์นสัน ซี เอฟ โอ and ซี แอล โอ การผสมผสานนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อบริษัทที่ต้องสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีขั้นสูงไปพร้อมกับการนำทางในตลาดทุนที่ซับซ้อน คณะกรรมการบริษัทองค์ประกอบของคณะกรรมการถือเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ ไม่เพียงแต่ประกอบด้วยผู้บริหารภายในเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบุคคลสำคัญจากพันธมิตรและนักลงทุนรายใหญ่เช่นลุคอิเบตัน โวดาโฟน มิกกี้ มิกิทานิ ลากูเทน และ เอ็น เอฟ American Tower องค์ประกอบของคณะกรรมการบริษัท เอ เอส ที เอส มีความพิเศษอย่างยิ่ง เต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูงจากพันธมิตร เอ็ม เอ็ม โอ และนักลงทุน โครงสร้างหลักใหญ่ โครงสร้างนี้ชี้ให้เห็นว่าหน้าที่หลักของคณะกรรมการไม่ได้จำกัดอยู่แค่การกำกับดูแล แต่ยังขยายไปถึงการอำนวยความสะดวกและสร้างความแข็งแกร่งให้แก่พันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของโมเดลธุรกิจของบริษัท กรรมการเหล่านี้ไม่ได้เพียงแต่เป็นนักลงทุน แต่ยังเป็นตัวแทนของลูกค้าในอนาคตและผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดของบริษัท การมีอยู่ของพวกเขาทำให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างลึกซึ้ง และช่วยลดความเสี่ยงในเส้นทางสู่การค้า มันทำให้ เอ เอส ที เข้าถึงแนวคิดเชิงกลยุทธ์ของพันธมิตรหลักได้อย่างไม่มีใครเหมือน ทำให้มั่นใจว่าการพัฒนาเทคโนโลยีและการเปิดตัว service จะสอดคล้องกับความต้องการของ เอ็ม เอ็ม โอ ที่จะเป็นผู้ขายบริการในท้ายที่สุด นี่คือภาพสะท้อนที่เป็นรูปธรรมของกลยุทธ์ที่เน้นพันธมิตรเป็นศูนย์กลางของบริษัท
เครือข่าย Space Mobile การวิเคราะห์เชิงลึกทางเทคนิค ภาพรวมสถาปัตยกรรม การจำลองเสาสัญญาณในวงโคจรต่ำของโลก แนวคิดหลักดาวเทียมของ เอ เอส ที เอส ถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่เป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์ในอวกาศ สถาปัตยกรรมของระบบสร้างขึ้นจากดาวเทียมขนาดใหญ่มากในวงโคจรต่ำของโลก หรือ Low Earth Orbit ซึ่งติดตั้งเสาอากาศแบบ Phased Array ขนาดมหึมา เทคโนโลยีที่จดสิทธิบัตร ระบบใช้เทคโนโลยีที่จดสิทธิบัตรเพื่อสร้าง ควบคุมทิศทาง และปรับรูปแบบของลำคลื่นการสื่อสารไร้สาย ให้กลายเป็นเซลล์สัญญาณบนพื้นโลก ซึ่งเป็นการจำลองการทำงานของเสาสัญญาณภาคพื้นดิน เทคโนโลยีนี้รวมถึงชิป เอ เอส ไอ ซี เอส ที่ออกแบบขึ้นเอง ที่มีรายงานว่าสามารถส่งข้อมูลได้มากกว่าโซลูชันทั่วไปถึง สิบ เท่า และเทคโนโลยีที่หลอกโทรศัพท์ให้คิดว่าดาวเทียมอยู่ใกล้กว่าความเป็นจริง เพื่อเอาชนะปัญหาความหน่วง และกำลังส่งที่ท้าทายในการสื่อสารจากอวกาศ การเชื่อมต่อโดยตรงไปยังอุปกรณ์ นวัตกรรมที่สำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการเชื่อมต่อโดยตรงกับอุปกรณ์มือถือมาตรฐาน ที่รองรับ สาม จี พี พี โดยไม่มีการดัดแปลง โทรศัพท์ของผู้ใช้จะโรมมิ่งจากเครือข่ายภาคพื้นดิน ไปยังเครือข่ายอวกาศ โดยอัตโนมัติเมื่อเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณภาคพื้นดิน กลุ่มดาวเทียม จากต้นแบบสู่ฝูงบินเชิงพาณิชย์ Blue Walker สาม ต้นแบบนี้คือดาวเทียมพิสูจน์ในความคิดที่สำคัญอย่างยิ่ง คุณสมบัติเด่นของมันคือ เสาอากาศ Phased Array ขนาดมหึมา หกร้อยเก้าสิบสาม ตารางฟุต หรือ หกสิบสี่ ตารางเมตร ดาวเทียมดวงนี้ถูกปล่อยขึ้นสู่วงโคจรในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง และประสบความสำเร็จในด้านสาธิตการเชื่อมต่อ สองจี สี่จี และ ห้าจี รวมถึงการโทรด้วยเสียงและวิดีโอ ซึ่งเป็นการพิสูจน์หลักทางฟิสิกส์และวิศวกรรมของระบบ ดาวเทียม Bluebird ฝูงบินเชิงพาณิชย์ นี่คือดาวเทียมที่ใช้ในงานจริง โดยดาวเทียมบล็อก หนึ่ง ชุดแรก ห้า ดวง ที่ปล่อยในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ มีขนาดใกล้เคียงกับ บี ดับเบิลยู สาม ส่วนดาวเทียมบล็อก สอง ที่กำลังจะมาถึง ถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยมีเสาอากาศขนาดประมาณ สองพันสี่ร้อย ตารางฟุต และคาดว่าจะให้ความจุแบนด์วิดท์มากกว่าดาวเทียมบล็อก หนึ่ง ถึง สิบ เท่า ซึ่งรองรับอัตราการส่งข้อมูลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส บริษัทตั้งเป้าเพิ่มกำลังการผลิตเป็น หก ดวงต่อเดือนที่โรงงานในเมืองมิดแลนด์ รัฐเท็กซัส ขนาดของกลุ่มดาวเทียม เอ เอส ซี เอส วางแผนจะให้มีสัญญาณครอบคลุมทั่วโลกอย่างต่อเนื่องด้วยกลุ่มดาวเทียมประมาณ เก้าสิบ ดวง ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับคู่แข่งอย่าง Starlink ที่ต้องใช้ดาวเทียมหลายพันดวง นี่เป็นผลโดยตรงจากขนาดและกำลังส่งที่สูงของแต่ละดวง กลยุทธ์ด้านคลื่นสัญญาณคลื่นสัญญาณเพื่อบริการระดับโลก กลยุทธ์หลักความร่วมมือกับ เอ็ม เอ็น โอ กลยุทธ์ด้านคลื่นสัญญาณหลักและนวัตกรรมที่สุดของ เอ เอส ที เอส คือการดำเนินงานที่ฐานะผู้ใช้รองจากคลื่นสัญญาณภาคพื้นดินที่ได้รับใบอนุญาตจากพันธมิตร เอ็ม เอ็น โอ โทรศัพท์จะสื่อสารบนคลื่นสัญญาณเดิมที่เคยใช้เช่น ย่าน เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ของ เอ ที แอนด์ ที แต่สัญญาณจะถูกส่งไปยังดาวเทียมแทนที่จะเป็นเสาสัญญาณภาคพื้นดิน ซึ่งต้องได้รับอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลเช่น เอฟ ซี ซี ซึ่งได้จัดตั้งกรอบความร่วมมือของ Supplemental Coverage from Space หรือ เอส ซี เอส ขึ้น กลยุทธ์ สอง การจัดหาคลื่นสัญญาณโดยตรง เอ เอส ซี เอส กำลังดำเนินการขอรับสิทธิ์ในคลื่นสัญญาณของตนเอง ซึ่งรวมถึงข้อตกลงในการเข้าถึงคลื่นสัญญาณ L-band ขนาด สี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ในระยะยาวในอเมริกาเหนือ ผ่านข้อตกลงที่ซับซ้อนกับ Ligado และ Inmarsat และข้อตกลงที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียงในการขอรับสิทธิ์คลื่นสัญญาณ C-band ทั่วโลก เอ เอส อี เอส กำลังดำเนินกลยุทธ์ด้านคลื่นสัญญาณ สอง แนวทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือการยืมใช้จากพันธมิตรและการซื้อสิทธิ์ของตนเอง การเข้าซื้อสิทธิ์คลื่นสัญญาณ S-band ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิเคราะห์ว่าเป็นสิ่งที่แทบจะไร้ค่า เนื่องจากมีสิทธิประโยชน์ในระดับความสำคัญที่ต่ำ โมเดลการใช้คลื่นสัญญาณของ เอ็ม เอ็น โอ นั้นยอดเยี่ยมสำหรับการเข้าสู่ตลาด เพราะเป็นการใช้ประโยชน์จากคลื่นสัญญาณที่มีอยู่แล้ว และหลีกเลี่ยงกระบวนการที่แพงและใช้เวลานานในการขอรับใบอนุญาตคลื่นสัญญาณใหม่ทั่วโลก อย่างไรก็ตาม โมเดลนี้สร้างการพึ่งพาพันธมิตร ซึ่งอาจจำกัดความสามารถในการเข้าสู่ตลาดบางแห่ง หรือสามารถให้บริการได้อย่างอิสระ การเข้าซื้อสิทธิ์คลื่นสัญญาณ L-band และ S-band จึงเป็นการป้องกันความเสี่ยงจากการพึ่งพานี้ แม้เส้นทางจะซับซ้อนและเต็มไปด้วยอุปสรรคด้านกฎระเบียบ แต่ก็เป็นหนทางสู่การมีสินทรัพย์คลื่นสัญญาณที่ เอ เอส ที เอส ควบคุมได้ทั่วโลก นี่คือกลยุทธ์ระยะยาวที่ซับซ้อนเพื่อสร้างความยืดหยุ่นในการดำเนินงาน และลดอำนาจต่อรองของพันธมิตร
การวิเคราะห์ตลาดและภาพรวมการแข่งขัน โอกาสทางการตลาดของ Direct to Device ดี ทู ดี ขนาดตลาดและการเติบโต ตลาดบริการดาวเทียมสู่โทรศัพท์มือถือทั่วโลกมีมูลค่า หกจุดสองสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ และคาดว่าจะเติบโตเป็น สิบจุดเก้าห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบสอง โดยอัตราการเติบโตต่อปี เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ การคาดการณ์อื่นๆยังมองในแง่ดีกว่านั้น โดยคาดว่าตลาด ดี ทู ดี จะเติบโตเกือบ สิบห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ
สามสิบสาม โดยมีผู้ใช้งาน สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคนต่อเดือน ปัจจัยขับเคลื่อนหลัก การเติบโตได้รับแรงหนุนจากความต้องการการเชื่อมต่อที่เชื่อถือได้ในพื้นที่ห่างไกลและพื้นที่ที่บริการเข้าไม่ถึง การเพิ่มขึ้นของการใช้งาน ไอ โอ ที ผ่านดาวเทียม และความต้องการการสื่อสารที่ยืดหยุ่นในช่วงภัยพิบัติทางธรรมชาติ วิวัฒนาการของบริการ ตลาดกำลังพัฒนาจากการส่งข้อความฉุกเฉินขั้นพื้นฐาน เช่นบริการของ Apple และ Global Star ไปสู่บริการข้อมูลบรอดแบนด์และเสียงเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นโอกาสมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่ เอ เอส ที เอส กำลังตั้งเป้าหมาย กลุ่มดาวเทียม แอล อี โอ เป็นสถาปัตยกรรมหลักสำหรับวิวัฒนาการนี้เนื่องจากมีความหน่วงต่ำ การวางตำแหน่งทางการแข่งขัน การวิเคราะห์เปรียบเทียบ เอ เอส ที เอส versus Starlink Direct to Cell นี่คือพลมัตการแข่งขันที่สำคัญที่สุด เทคโนโลยีและความสามารถ เอ เอส ที เอส มุ่งเน้นไปการให้บริการบรอดแบนด์ สี่จี และ ห้าจี อย่างแท้จริง ในขณะที่บริการ ดี ทู ซี ของ Starlink ปัจจุบันยังจำกัดอยู่แค่การส่งข้อความ โดยมีแผนจะให้บริการเสียงและข้อมูลในอนาคต ดาวเทียมของ เอ เอส ที เอส ที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ถูกออกแบบมาให้มีขนาดมากกว่าดาวเทียม ดี ทู ซี ของ Starlink ประมาณ หนึ่งร้อย เท่า ความเร็วในการติดตั้ง Starlink มีได้เปรียบอย่างมากในการติดตั้ง ได้ปล่อยดาวเทียมที่รองรับ บี ทู ซี ไปแล้วหลายร้อยดวง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปล่อยดาวเทียมอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ เอ เอส ที เอส ยังอยู่ในช่วงต้นๆ มีดาวเทียมเชิงพาณิชย์เพียงเพียง ห้า ดวงเท่านั้น พันธมิตร เอ เอส ที เอส มีเครือข่ายพันธมิตร เอ็ม เอ็น โอ ที่กว้างขวางกว่ามากกว่า สี่สิบห้า ราย รวมถึง Vodafone เอ ที แอนด์ ที Verizon Rakuten พันธมิตร Starlink มีกลุ่มพันธมิตรที่เล็กกว่า แต่ก็ยังมีความสำคัญเช่น T-Mobile Rogers เค ดี ดี ไอ และอื่นๆ เอ เอส ที เอส versus Link Link ก็กำลังดำเนินธุรกิจในโมเดล Direct to Unmodified Phone เช่นกัน แต่มีข้อจำกัดทางเทคโนโลยีที่ความเร็วระดับ สองจี การส่งข้อความและการส่งข้อมูลแบบพื้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นคู่แข่งในทางทฤษฎี แต่ไม่ใช่ด้านความสามารถสำหรับตลาดบรอดแบนด์ที่ เอ เอส ที เอส ตั้งเป้าหมายอยู่ คู่แข่งอื่นๆ บริษัทอย่าง Iridium และ Global Star ให้บริการในตลาดโทรศัพท์ดาวเทียมแบบดั้งเดิม ซึ่งต้องใช้อุปกรณ์พิเศษและไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงในตลาด ดี ทู ดี สำหรับผู้บริโภคทั่วไป ความตึงเครียดทางการแข่งขันหลัก ระหว่าง เอ เอส ที เอส และ Starlink คือการแลกเปลี่ยนระหว่างการสร้างระบบที่มีความสามารถสูง แต่ว่าใช้เวลาในการติดตั้งนาน กับสร้างระบบที่มีความสามารถน้อยกว่า แต่ติดตั้งได้รวดเร็ว กลยุทธ์ของ เอ เอส ที เอส ตั้งอยู่บนดาวเทียมขนาดใหญ่ ทรงพลังและมีราคาสูง ซึ่งทำให้สามารถให้บริการบรอดแบนด์ความความจุสูงได้ แต่ก็ทำให้การผลิตและการปล่อยดาวเทียมเป็นไปอย่างช้าๆ และต้องใช้เงินทุนสูง ในการตรงกันข้าม กลยุทธ์ของ SpaceX ซึ่งเป็นการผลิตดาวเทียมขนาดเล็กจำนวนมาก และการปล่อยดาวเทียมที่ราคาถูกและบ่อยครั้ง ซึ่งช่วยให้พวกเขาได้เปิดตัว service ที่ดีพอ การส่งข้อความได้ง่าย และในวงกว้างได้ ซึ่งทำให้ได้เปรียบในฐานะผู้บุกเบิกในตลาด นี่คือการแข่งขันว่า เอ เอส ที เอส จะสามารถเปิดตัว service ที่เหนือกว่าได้ก่อนที่ Starlink จะสามารถอัปเกรด network ที่มีอยู่แล้ว ให้ดีพอที่จะบั่นทอนความได้เปรียบของ เอ เอส ที เอส ได้หรือไม่ เอ เอส ที เอส กำลังเดิมพันว่าตลาดจะรอคอยประสบการณ์บรอดแบนด์ที่แท้จริง ในขณะที่ Starlink เดิมพันว่าการนำเสนอ service ที่พื้นฐานที่เชื่อถือได้ออกสู่ตลาดก่อนนั้นจะสร้างความได้เปรียบที่ยากที่จะตามทันในด้านพันธมิตรการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้ใช้งาน
โมเดลธุรกิจและกลยุทธ์การค้า แนวทางความร่วมมือแบบ Super Wholesale คำอธิบายโมเดล เอ เอส ที เอส ไม่ได้แข่งขันกับ เอ็ม เอ็น โอ แต่เป็นพันธมิตรกับพวกเขา โมเดลธุรกิจเป็นแนวทาง Super Wholesale ที่ เอ เอส ที เอส ขายความจุดาวเทียมให้กับ เอ็ม เอ็น โอ ซึ่งจากนั้นจะนำเสนอบริการนี้ให้กับผู้ใช้ปลายทางของตน การแบ่งปันรายได้ โมเดลรายได้โดยทั่วไปมีโครงสร้างเป็นการแบ่งรายได้ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ กับพันธมิตร เอ็ม เอ็น โอ ซึ่งเป็นการสร้างแรงจูงใจร่วมกัน และทำให้ความร่วมมือเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ประสบการณ์ผู้ใช้ สำหรับผู้ใช้ปลายทาง บริการนี้ถูกออกแบบมาให้ราบรื่น ผู้สมัครสมาชิกอาจได้รับข้อความเสนอ Day Pass เมื่อเข้าสู่จุดอับสัญญาณ หรืออาจเลือกสมัครเป็นบริการเสริมรายเดือน ในแผนบริการโทรศัพท์มือถือที่มีอยู่ โทรศัพท์จะโรมมิ่งไปยังเครือข่ายดาวเทียมโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องให้ผู้ใช้ดำเนินการใด ๆ พันธมิตรระดับโลก การขับเคลื่อนการเข้าสู่ตลาด เครือข่ายพันธมิตร เอ เอส ที เอส ได้ทำข้อตกลงและความเข้าใจกับ เอ็ม เอ็น โอ มากกว่า สี่สิบห้า รายทั่วโลก ซึ่งให้บริการแก่ลูกค้ากว่า สองจุดแปด พันล้านคน เครือข่ายนี้เป็นรากฐานที่สำคัญของกลยุทธ์การเข้าสู่ตลาด ข้อตกลงทางการค้าที่ชัดเจน บริษัทได้ก้าวข้ามบันทึกความเข้าใจเบื้องต้นไปสู่การลงนามในข้อตกลงทางการค้าที่ชัดเจนกับพันธมิตรรายใหญ่ เอ ที แอนด์ ที ข้อตกลงทางการค้าที่ชัดเจนจนถึงปี สองพันสามสิบ เพื่อให้บริการในทวีปอเมริกา Vodafone ข้อตกลงการค้าระยะยาวเพื่อให้บริการในตลาดของ Vodafone ทั่วยุโรปและแอฟริกา รวมถึงตลาดพันธมิตรของ Vodafone เอ เอส ที เอส ได้ให้ความสำคัญกับการลงนามในข้อตกลงทางการค้าระยะยาว ที่มีผลผูกพันกับผู้ให้บริการโทรคมนาคม รายใหญ่ที่สุดในโลก ก่อนที่บริการจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบด้วยซ้ำ การฝังตัวเข้ากับ เอ็ม เอ็น โอ อย่าง เอ ที แอนด์ ที และ Vodafone ผ่านสัญญาระยะยาว และมีตัวแทนในคณะกรรมการบริษัททำให้ เอ เอส ที เอส สามารถลดภาระด้านการหาลูกค้า และการเรียกเก็บเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อตกลงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการรับประกันรายได้ในอนาคตเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณยืนยันที่ทรงพลังต่อตลาดและนักลงทุน แสดงให้เห็นว่าผู้ซื้อรายใหญ่และมีความซับซ้อนที่สุดเชื่อมั่นในเทคโนโลยี และมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนในการสร้างรายได้ กลยุทธ์นี้ช่วยลดความเสี่ยงด้านการค้าของธุรกิจได้อย่างมากทำให้บริษัทสามารถทุ่มเททรัพยากรและความสนใจไปที่ความท้าทายทางเทคนิคอันมหาศาลในการติดตั้งกลุ่มดาวเทียมของตน โดยได้เปลี่ยนคู่แข่งที่มีศักยภาพเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่ทุ่มเท สร้างความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัย การที่ช่วยเร่งเส้นทางไปสู่ตลาดและการสร้างรายได้อย่างมหาศาล
ภาพรวมผลการดำเนินงานทางการเงิน สถานะก่อนมีรายได้ จากรายงานผลประกอบการไตรมาสล่าสุด เอ เอส ที เอส ยังคงอยู่ในสถานะของบริษัทที่ยังไม่มีรายได้หลัก รายได้เล็กน้อยที่บันทึกไว้ หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า มาจากสัญญากับรัฐบาลและบริการด้านวิศวกรรม ไม่ใช่จากบริการเชิงพาณิชย์หลัก การขาดทุนอย่างมีนัยสำคัญ บริษัทกำลังดำเนินงานโดยขาดทุนอย่างหนัก กำไรสุทธิสำหรับไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ขาดทุน เก้าสิบเก้าจุดสามเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ในไตรมาสเดียวกันอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์สหรัฐ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงต้นทุนที่สูงในการวิจัยและพัฒนาการผลิตดาวเทียม และค่าใช้จ่ายในการบริหาร ก่อนที่บริการเชิงพาณิชย์จะเริ่มสร้างรายได้ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานติดลบ ซึ่งสะท้อนถึงอัตราการใช้เงินสดที่สูงเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายฝ่ายทุนสูงมาก โดยมีสาเหตุหลักมาจากต้นทุนในการสร้างและปล่อยกลุ่มดาวเทียม โครงสร้างเงินทุนและเส้นทางการระดมทุน โมเดลที่ต้องใช้เงินทุนสูงมาก โมเดลธุรกิจนี้ต้องใช้เงินทุนสูงมากจริง ๆ การสร้างและปล่อยกลุ่มดาวเทียมทั้งหมด คาดว่าจะต้องใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ การพึ่งพาตลาดทุน บริษัทพึ่งพาการระดมทุนจากภายนอกทั้งหมดเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน
บริษัทได้ระดมทุนผ่านการควบรวมกิจการกับ สแปค การลงทุนเชิงกลยุทธ์จากพันธมิตร และการเสนอขายหุ้นเพิ่มเติมในภายหลัง การลดลงของสัดส่วนการถือหุ้น ผลโดยตรงของการพึ่งพาการระดมทุนผ่านการออกหุ้น คือการลดลงของสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งได้ระบุให้ว่าเป็นความเสี่ยงหลักที่เกิดขึ้นซ้ำๆจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วเพิ่มขึ้นอย่างมาก นับตั้งแต่บริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ การเห็นของนักวิเคราะห์และการประเมินมูลค่า การจัดอันดับของนักวิเคราะห์โดยรวมคือซื้อ แต่มีนักวิเคราะห์จำนวนมากที่จัดอันดับเป็นถือ ซึ่งสะท้อนถึงลักษณะของหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงเช่นกัน มุมมองเชิงบวกหิงชี้ไปที่ตลาด ที เอ เอ็ม ขนาดใหญ่ โมเดลธุรกิจขายส่งที่ไม่เหมือนใคร พันธมิตรที่แข็งแกร่ง และเทคโนโลยีที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว เพื่อเป็นเหตุผลสนับสนุนการเติบโตในอนาคต มุมมองเชิงลบจะมุ่งเน้นไปที่ความเสี่ยงในการดำเนินงาน ความล่าช้าในการติดตั้ง ความเสี่ยงจากการรบกวนคลื่นความถี่ การใช้เงินสดสูง และการขาดทุนอย่างต่อเนื่อง การประเมินมูลค่าของ เอ เอส ที เอส ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานในปัจจุบัน แต่ขึ้นอยู่กับมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าการติดตั้งและการค้าประสบความสำเร็จ การประเมินมูลค่าจึงเป็นผลมาจากความเชื่อมั่นในเรื่องราวของบริษัท ขนาดของโอกาสทำการตลาด ความแข็งแกร่งของเทคโนโลยี และความน่าเชื่อถือของทีมผู้บริหารและพันธมิตร สิ่งนี้ทำให้หุ้นมีความอ่อนไหวอย่างมากต่อข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับความคืบหน้าทางเทคนิคกำหนดการปล่อยดาวเทียม และข้อตกลงกับพันธมิตร ซึ่งนำไปสู่ความผันผวนอย่างรุนแรง การลงทุนใน เอ เอส ที เอส จึงมีลักษณะคล้ายกับการลงทุนในธุรกิจร่วมทุนที่เดิมพันกับเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนโลก โดยมุ่งเน้นไปที่ความสามารถของบริษัทในการระดมทุน เพื่อไปถึงจุดหมายทางการค้ามากกว่าการทำกำไรในปัจจุบัน
การประเมินความเสี่ยงและความท้าทายเชิงกลยุทธ์ ความเสี่ยงด้านการดำเนินงานและการปฏิบัติการ การขยายขนาดการผลิตแผนการผลิตดาวเทียม Bluebird ขนาดใหญ่และซับซ้อนให้ได้ถึง หก ดวงต่อเดือนนั้น ท้าทายอย่างมาก และอาจเผชิญกับปัญหาห่วงโซ่อุปทานและราคาที่เพิ่มขึ้น ความล่าช้าใดๆในส่วนนี้จะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังแผนธุรกิจทั้งหมด การพึ่งพาการปล่อยดาวเทียม เอ เอส ที เอส ต้องพึ่งพาผู้ให้บริการปล่อยดาวเทียมจากภายนอก โดยหลักคือ SpaceX แม้ว่าจะมีสัญญาปล่อยดาวเทียมหลายครั้ง แต่ความล้มเหลวหรือความล่าช้าในการปล่อยจากผู้ให้บริการ จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อกำหนดการติดตั้งของ เอ เอส ที เอส การพึ่งพาคู่แข่งโดยตรงคือ SpaceX ในการให้บริการปล่อยดาวเทียมถือเป็นความซับซ้อนเชิงกลยุทธ์ที่น่าสังเกต ความซับซ้อนทางเทคนิคแม้ว่า บี ดับเบิลยู สาม จะประสบความสำเร็จ แต่การติดตั้งและดำเนินการกลุ่มดาวเทียมกว่า เก้าสิบ ดวงนั้น มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ความเสี่ยงรวมถึงความล้มเหลวในการติดตั้ง การทำงานผิดปกติในวงโคจร และปัญหาซอฟต์แวร์ในการจัดการเครือข่ายที่ปรับเปลี่ยนลำคลื่นได้ตลอดเวลา ความเสี่ยงด้านการเงินและความเป็นไปได้ทางการตลาด ความต้องการเงินทุน บริษัทไม่มีเงินสดเพียงพอที่จะสร้างกลุ่มดาวเทียมทั้งหมดให้สำเร็จ และจะต้องระดมทุนเพิ่มเติมจำนวนมาก ซึ่งน่าจะมาจากการเสนอขายหุ้นเพิ่มที่จะทำให้สัดส่วนการถือหุ้นลดลง ความสามารถในการระดมทุนนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของตลาดและการดำเนินการตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง เส้นทางสู่การทำกำไร โมเดลการแบ่งรายได้ ห้าสิบ ห้าสิบ กับ เอ็ม เอ็น โอ นั้นน่าสนใจ
แต่ความสามารถในการทำกำไรท้ายที่สุดอยู่ที่ราคาที่เรียกเก็บจากผู้ใช้ปลายทาง และอัตราการยอมรับบริการ ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าผู้บริโภคจำนวนเท่าใดจะยอมจ่ายค่าบริการเพิ่มเติม เช่น สิบถึงสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เพื่อให้มีสัญญาณครอบคลุมเสริม การแข่งขัน ภัยคุกคามจาก Starlink ถือเป็นความเสี่ยงต่อการอยู่รอดของบริษัท ความสามารถในการปล่อยดาวเทียมจำนวนมาก และการเป็นที่รู้จักของแบรนด์ทำให้ Starlink ได้เปรียบอย่างมาก หาก Starlink สามารถอัปเกรดบริการ ดี ทู ซี ของตนให้เป็นบรอดแบนด์ที่ดีพอ ก่อนที่ เอ เอส ที เอส จะสามารถขยายขนาดได้อย่างมีนัยสำคัญ ก็อาจจะสามารถครองตลาดได้ อุปสรรคด้านกฎระเบียบและการแข่งขัน การอนุมัติคลื่นความถี่ โมเดลธุรกิจหลักต้องอาศัยการใช้คลื่นความถี่ภาคพื้นดินของ เอ็ม เอ็น โอ จากอวกาศ แม้ว่า เอฟ ซี ซี จะได้สร้างกรอบการทำงานสำหรับเรื่องนี้แล้ว แต่ก็ยังเป็นเรื่องใหม่และต้องได้รับการอนุมัติในแต่ละประเทศ การเข้าสู่ตลาดใหม่แต่ละแห่งต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมาย กฎระเบียบระหว่างประเทศ ไอ ที ยู การดำเนินงานทั่วโลกอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ ซึ่งทำหน้าที่ประสานงานการเลี่ยงขอใช้ดาวเทียม เพื่อป้องกันการรบกวน การดำเนินตามกระบวนการนี้มีความซับซ้อนและใช้เวลานาน
ผลกระทบภายนอกและความรับผิดชอบขององค์กร ความท้าทายจากการรบกวนทางดาราศาสตร์ ปัญหาจาก Blue Walker สาม หลังจากการติดตั้งในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ดาวเทียมต้นแบบ บี ดับเบิลยู สาม ได้กลายเป็นหนึ่งในวัตถุที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้ายามค่ำคืน โดยมีความสว่างสูงสุดเทียบเท่ากับดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดอย่างโปรซิออน ความสว่างของมันเกินขีดจำกัดที่แนะนำโดยสหพันธ์ดาราศาสตร์สากล ไอ เอ ยู ถึงประมาณ เก้าร้อย เท่า ผลกระทบต่อดาราศาสตร์ ความสว่างที่รุนแรงเนี่ยเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อดาราศาสตร์ภาคพื้นดิน ดาวเทียมได้ทิ้งรอยสว่างเป็นทางยาวในภาพถ่ายที่ต้องเปิดรับแสงนาน ซึ่งนำให้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เสียหาย นอกจากนี้คลื่นวิทยุที่ดาวเทียมใช้ยังอยู่ใกล้เคียงกับคลื่นที่ใช้ในดาราศาสตร์วิทยุทำให้เกิดความเสี่ยงจากการรบกวนคลื่นความถี่วิทยุ ไอ เอฟ ไอ ซึ่งอาจบดบังการทำงานของกล้องโทรทัศน์วิทยุได้ กลยุทธ์การลดผลกระทบและความร่วมมือในอุตสาหกรรม ข้อตกลงอย่างเป็นทางการ เพื่อตอบสนองต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชุมชนวิทยาศาสตร์ เอ ซี เอส ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมืออย่างเป็นทางการกับมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา เอ็น เอส เอฟ เพื่อร่วมมือกันหาทางแก้ไข บริษัทได้ให้คำสัญญาต่อสาธารณะว่าจะใช้เทคนิคการลดผลกระทบหลายประการ หนึ่ง การเคลือบพื้นผิวขั้นสูง ใช้วัสดุป้องกันการสะท้อนแสงบนดาวเทียม สอง การปรับทิศทางดาวเทียมเชิงเชิงยุทธศาสตร์ การเอียงหรือหมุนดาวเทียมเพื่อเบี่ยงเบนแสงอาทิตย์ออกจากโลกในช่วงเวลาสังเกตการณ์ที่สำคัญ สาม ข้อมูลวงโคจรความแม่นยำสูง การได้ข้อมูลตำแหน่งแบบเรียลไทม์ที่แม่นยำแก่นักดาราศาสตร์เพื่อช่วยให้พวกเขาวางแผนการสังเกตการณ์เพื่อหลีกเลี่ยงดาวเทียม เม เอส ซี เอส ยังไม่ได้คาดการณ์ถึงความรุนแรงของปัญหาความสว่าง แต่ว่าบริษัทได้พยายามอย่างเปิดเผยและเป็นทางการเพื่อแก้ไขปัญหานี้ อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพของมาตรการเหล่านี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ และบางวิธีแก้ปัญหาก็ก่อให้เกิดปัญหาใหม่ ไอ เอ ยู ตั้งข้อสังเกตว่ายังไม่มีมาตรการใดที่สามารถลดความสว่างของดาวเทียมลงสู่ระดับเป้าหมายที่แนะนำได้สำเร็จ นอกจากนี้วิธีแก้ปัญหาอย่างเช่นการทำให้พื้นผิวเข้มขึ้น อาจเพิ่มการดูดซับความร้อน ซึ่งสร้างความท้าทายทางด้านวิศวกรรมความร้อนและต่อยนัดอินฟราเรดมากขึ้น ปัญหาพื้นฐานอยู่ที่ฟิสิกส์ของการออกแบบดาวเทียม พื้นผิวสะท้อนแสงที่ขนาดใหญ่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการทำงานของมัน มาตรการลดผลกระทบทำได้แค่บรรเทาปัญหา แต่ไม่สามารถกำจัดมันได้ทั้งหมด ปัญหาการรบกวนดาราศาสตร์จึงเป็นผลกระทบภายนอกที่คงอยู่สำหรับ เอ เอส ที เอส และอาจนำไปสู่การกฎระเบียบที่เข้มงวดสำหรับความสว่างของดาวเทียมสำหรับผู้ประกอบการทุกราย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการออกแบบและต้นทุนของดาวเทียมในอนาคต
ภาพรวมเชิงกลยุทธ์และบทสรุป เส้นทางสู่การค้าและปัจจัยกระตุ้นการเติบโตในอนาคต
เป้าหมายระยะสั้น
คือการนำดาวเทียม Bluebird ห้า ดวงแรกเข้าสู่การปฏิบัติการเต็มรูปแบบ
และเริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์เบื้องต้นกับพันธมิตรอย่าง เอ ที แอนด์ ที และ Vodafone บริษัทตั้งเป้าที่จะมีสัญญาณครอบคลุมอย่างต่อเนื่องในตลาดสำคัญเช่นสหรัฐอเมริกาภายในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งต้องใช้ดาวเทียม สี่สิบห้าถึงหกสิบ ดวง ปัจจัยกระตุ้นสำคัญ ผลการดำเนินงานของหุ้นในอนาคตและความสำเร็จของบริษัทจะถูกขับเคลื่อนโดยปัจจัยกระตุ้นสำคัญ การติดตั้งดาวเทียมบล็อก สอง ที่ประสบความสำเร็จ การประกาศเริ่มสร้างรายได้เชิงพาณิชย์ การขยายสู่ตลาดภูมิภาคใหม่ เช่น อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย และการได้รับสัญญากับผู้ใช้ภาครัฐและกองทัพ วิสัยทัศน์ระยะยาว เป้าหมายสุดท้ายคือเครือข่ายดาวเทียมทั่วโลกประมาณ เก้าสิบถึงสองร้อย ดวง ที่ให้บริการบรอดแบนด์ครอบคลุมอย่างต่อเนื่องและทั่วถึงทั้งโลก บทสรุปการประเมินศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมของ AST SpaceMobile ส่วนสุดท้ายนี้จะรวบรวมการวิเคราะห์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน โดยจะย้ำว่า เอ เอส ที เอส ได้แก้ไขปัญหาทางเทคนิคพื้นฐานของการให้บริการบรอดแบนด์จากดาวเทียมสู่โทรศัพท์มือถือโดยตรง ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ชะตากรรมของบริษัทตอนนี้ขึ้นอยู่กับการแก้ไขปัญหาที่ธรรมดากว่า แต่ก็ท้าทายไม่แพ้กัน นั่นคือการผลิตในระดับอุตสาหกรรม การระดมทุน และโลจิสติก โมเดลธุรกิจ Super Wholesale ที่ชาญฉลาด และความร่วมมือที่ลึกซึ้งกับ เอ็ม เอ็น โอ เอส เป็นข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครและทรงพลังในการแข่งขันเพื่อเข้าสู่ตลาด สรุปได้ว่า AST SpaceMobile เป็นหนึ่งในกิจการที่น่าสนใจ และมีความเสี่ยงสูงที่สุดในอุตสาหกรรมอวกาศยุคใหม่ เทคโนโลยีของบริษัทมีศักยภาพในการปฏิวัติวงการ แต่สถานะทางการเงินยังคงเปราะบาง ความสำเร็จขึ้นอยู่กับการดำเนินงานที่ไร้ที่ติ และความเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องของตลาดในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นช่วงที่บริษัทพยายามเร่งสร้างกลุ่มดาวเทียม และเริ่มสร้างรายได้ที่มีนัยสำคัญ จะเป็นบทพิสูจน์ที่ตัดสินว่าบริษัทจะเป็นเสาหลักของโทรคมนาคมระดับโลก หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าเตือนใจถึงเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมที่ไม่สามารถเอาชนะความท้าทายมหาศาลในการติดตั้งโครงสร้างพื้นฐานในอวกาศได้